ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมแอดมินใส่แว่นสีเทานะฮะวันนี้เพราะว่าแอดมินมีสินค้านะฮะตัวใหม่สีเทาเหมือนกันนะเดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนี่เลยเรามาเต็มรถสิบล้ออย่างนี้เลยสิบล้อนะฮะอย่างนี้เลยก็คือ อิฐผสานสีเทานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพามาดูอิฐผสานสีเทานะ หลายคนนะตามหาและเป็นที่ต้องการเป็นกระแสมากๆเลยนะหรือชาวสกลนครนะถามมาเยอะมากๆเลยอิฐผสานสีเทานะถ้าสกลพันไม้จะเอามาเราก็ต้องเอามาเต็มคันรถสวยๆอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่เลยอิฐผสานสีเทานะเรามีหลายรูปแบบนะครับมีหลายรูปแบบให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบสองรูนะครับแบบปิดหน้านะครับผมหรือจะเป็นเลขแปดสวยๆอย่างนี้เลยนะ เอาไปทำมุมโค้งมุมตรงสวนสไตล์โมเดิร์นนะครับผมหรือจะเป็นการตกแต่งสวนในบางจุด เอาไปทำชั้นวางของเอาไปทำกำแพงบ้านเรียกว่าสวยสุดๆเลยสำหรับอิฐเทานะ ถ้าเราจะเอาเข้ามาเราก็ต้องเอาเข้ามาเยอะๆอย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชมจะได้มีตัวเลือกนะและคุณลูกค้านะจะได้มีจำนวนตามที่ต้องการเลยไม่ต้องรอของนานนะครับเราเอาของมาเยอะๆอย่างนี้เลย เต็มคันรถอย่างนี้เลย รถสิบล้อนะฮะผมเรานำส่งมานะฮะ แปดแพ็คแน่นๆอย่างนี้นะ อิฐเทามาถึงแล้วนะครับผมที่ร้านสกลพันไม้สินค้ากระแสสินค้าขายดีสิ่งที่หลายๆคนต้องการนะ อิฐเทา ก็มีแล้วอิฐแดงเราก็มีนะครับผมฉะนั้นนะครับใครอยากได้อิฐเทาสวยๆที่ร้านสกลพันไม้นะครับเรามีจัดจำหน่ายแบบจุกๆเต็มคันรถอย่างนี้เลยนะครับผมสามารถสั่งได้ทั้งปลีกและส่งนะครับผมไว้เจอกันที่ร้านสกลพันไม้นะครับสวัสดีครับ